ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เค Florence room ค่ะ หรือพี่ฟอของน้องๆนั่นเองนะคะ วันนี้หน้าแน่นมาเชียวค่ะ พี่ฟอเป็นคนที่ใช้ชีวิต balance มาก เวลาที่พี่ฟอทำงานเราก็จริงจัง คือในสมองเราเนี่ยสามารถคิดงานได้ตลอดเวลา คือเป็นคน active มาก แล้วก็ทำให้เราเนี่ยนอนน้อยมากๆในแต่ละวันนะคะ แต่เวลาที่พี่ฟอเที่ยวอ่ะ พี่ฟอก็จริงจังนะจ๊ะ มีแบบว่า hang out มีปาร์ตี้บ้างดื่มบ้างอะไรบ้าง และช่วงหลังๆเนี่ยพี่ฟอชอบไปเที่ยวแบบธรรมชาติ ไปตากแดดไปถ่ายรูปกับภูเขาทะเล เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบ หรือแม้จะเป็นช่วงที่ work from home พี่ฟอก็สามารถดื่มคนเดียวได้ enjoy กับชีวิตตัวเองได้ เป็นคนใช้ชีวิตหนักในทุกด้านจริงๆ นี่ก็เพิ่งจะ 41 ขวบค่ะ คือแบบเห็นแล้วแบบชักกังวล คือเราเนี่ยเริ่มกังวลไม่กล้ากลับไปใช้ชีวิตหนักๆแบบเมื่อก่อนไง แล้วช่วงนี้พี่ฟอต้องไปถ่ายงานข้างนอกตลอด แล้วไหนจะอีกไม่กี่วันเราก็จะต้องไปถ่ายงานข้างนอกอีก เจอทั้งแดดทั้งลมสารพัดนะคะ กังวลว่าผิวพรรณเนี่ยจะไม่สดใสถ่ายออกมาแล้วก็จะไม่สวยอีก แต่พี่ฟอได้ Blackmore MarineCollagenAbsolute สูตรใหม่นะคะ สูตรนี้เนี่ยจะช่วยฟื้นฟูผิวของเรา เดี๋ยวเรามาแกะลองทานกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปถ่ายงาน ถ้าช่วยได้ก็จะได้หายห่วง เพราะเรื่องมลภาวะเดี๋ยวนี้รุนแรงอย่างที่ทุกคนรู้ก็ต้องยอมรับตรงๆ ยิ่งถ้าเราอยากออกไปใช้ชีวิตแซ่บๆแบบเดิมเนี่ย พี่ฟอก็กังวลว่าเดี๋ยวหน้าจะโทรมเดี๋ยวหน้าจะหมอง เดี๋ยวผิวจะคล้ำไม่สวยไง เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าถ้า work อะเราจะมาเมาส์กันค่ะ จัดไป พี่ฟอขอเล่านิดนึงหลังจากที่ได้ลองทาน Blackmore MarineCollagenAbsolute แล้วปังมากค่ะ เพราะว่าเขาทั้งปกป้องนะคะ แล้วเขาก็เติมเต็มสังเคราะห์นี่เม็ดเดียว พี่มั่นใจจะทำอะไรต่อวันนะคะ ต้องตัวนี้เลยตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ค่ะ 1. ซีลีเนียมมีส่วนช่วยในการปกป้องเซลล์จากอนุมูลอิสระ 2. เพิ่มปริมาณคอลลาเจน 3. สังกะสีมีส่วนช่วยในการสังเคราะห์โปรตีนตามปกติ และก็คงสภาพของผิวหนังของเรา เขาเพิ่มปริมาณคอลลาเจน สูตรเดิมมี 105 มิลลิกรัม สูตรใหม่เพิ่มเป็น 250 มิลลิกรัม เพิ่ม grape seed มากกว่าสูตรเดิมถึง 264 เท่า แล้วก็เพิ่มสารสกัดจากเปลือกสนมากกว่าสูตรเดิม 150 เท่า มีรูทีนที่ดีต่อตา แล้วก็ดีต่อผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื่น แล้วก็มีวิตามิน E แล้วก็โคคิวเทน มีสารสกัดจาก horsetail ซึ่งให้ซิลิก้าช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวค่ะ แล้วก็ยังมีที่ดีอีกเพียบเลย ผิวที่สุขภาพดีไม่ใช่แค่ผิวขาว แต่เป็นผิวที่เนียนนุ่มลื่น และก็ดูสุขภาพดีค่ะ สิ่งที่ได้เลยนะ คือเราเนี่ยไม่ต้องมานั่งกังวลว่าจะทำนู่นนี่นั่นไม่ได้ เรียกความมั่นใจของเรากลับมาได้อย่างเต็มที่ ถ้าเรานะคะตั้งใจจะทำอะไรแล้วเราจะต้องชัดเจน เลิกห่วง เลิกกังวลแล้วก็ไปต่อค่ะ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าเรื่องความผิวความสวยเนี่ยมันพุชเราเรื่องพวกนี้ได้ พี่ฟอคิดว่าเราก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะคะ ดูนะขนาดพี่ฟอถ่ายงานทำนู่นนี่นั่น ผิวไม่หมองเลย ผิวว่าดูสุขภาพดีนะคะ แล้วก็เนียนนุ่มลื่น เรียกได้ว่าสวยจากภายในสู่ภายนอกค่ะ ต้องยกให้เขาเลย Blackmore MarineCollagenAbsolute ที่มอบความมั่นใจให้กับผู้หญิงอย่างเราได้ทำในสิ่งที่เราต้องการ เลิกห่วงเลิกกังวล enjoy กับทุกช่วงชีวิต เมื่อเรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แม้จะทำงานใช้ชีวิตหนัก ถ้าเราดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะวัยไหน เราหาสิ่งดีๆมาทานเสริมเพื่อผิวพรรณที่สดใส มันจะเพิ่มความมั่นใจให้กับเรา เป็นวัย 41 ที่ไม่รู้สึกว่าตัวเอง 41 เลยค่ะ